สวัสดีคุณผู้ชมครับก็กลับมาเจอกันอีกเหมือนเดิมนะครับในคลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวนะครับทางด้านของสีฮาคิเกาะแล้วก็สีมังกรนะครับรวมไปถึงทางด้านของสีผลใหม่นะครับที่เป็นผล eagle นั่นเองนะครับผมนะทั้งหมดเลยนะครับซึ่งส่วนตัวพี่เองเนี่ยพี่มีครบแล้วนั่นเองนะครับผมนะก็จะให้ดูนะครับผมนะเป็นแนวทางว่าสีแต่ละสีเนี่ยหาจากไหนขาดตกบกพร่องสีไหนไปบ้างนะครับผมนะซึ่งตัวพี่เองนั้นมีครบหมดแล้วนั่นเองนะครับอย่ามองว่าพี่เอามาอวดนะครับแต่ถ้าใครจะคิดว่าพี่อวดก็คิดได้แหละนะครับผมก็ไม่ห้ามเหมือนกันนะฮะอันดับแรกเลยเนี่ยนะครับผมนะพี่ไม่แน่ใจว่าไอ้เจ้าตัวนี้นะครับผมนะที่โลก1มีไหมนะครับแต่โลก2โลก3มีแน่นอนครับก็ให้เราวิ่งมาที่ตรงนี้เลยนะครับผมนะเราจะนำเสนอเป็นทางด้านของออร่าหรือฮาคิเกาะก่อนนั่นเองนะครับฮาคิเกาะเนี่ยนะครับผมแบ่งเป็นทั้งหมด3ระดับด้วยกันนะครับระดับแรกก็คือสามารถ craft ได้เลยโดยที่ไม่ต้อง ทำ quest นะครับผมนะส่วนอันที่2ก็คือต้องไปซื้อ quest นะครับจากตัวขาย quest ตามเกาะต่างๆนะครับไม่แน่ใจว่าโลก1มีไหมแต่โลก2โลก3มีแน่นอนนะครับมันจะสุ่มเกิดตามเกาะต่างๆให้เราเดินไปซื้อมันแล้วก็นำใบ craft มา craft ว่าให้เราเอาผลไม้อะไรมา craft บ้างนะครับถึงจะได้มาเป็นสีฮาคิเกาะนั่นเองนะครับส่วนสีนะครับผมนะก็จะแบ่งเป็นทั้งหมด3สีที่ใช้ craft ก็คืออย่างที่บอกเลยก็คือ craft ได้โดยที่ไม่ต้องใช้ quest นะครับแล้วก็รวมไปถึงทางด้านของสีที่มันต้องใช้ quest ในการ craft นะครับผมนะซึ่ง quest เนี่ยใช้ fragment ในการซื้อนั่นเองนะครับโลก2ก็มีโลก3ก็มีนะครับลองไปหาตามเกาะต่างๆมันจะมีจุดเกิดของมันอยู่นะครับส่วนสีบางสีนะครับผมนะที่มันหาไม่ได้เช่นการ craft นะครับผมนะก็คือเราจะต้องนะครับเมื่อก่อนเนี่ยมันมีอีเวนต์หนึ่งนะครับอันนี้พี่ขอพูดโดยที่ไม่มีภาพบรรยายให้คุณผู้ชมนั้นนึกภาพตามละกันนะครับก็คือสีนี้นะครับผมนะที่มันเป็นสีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมาพร้อมกับอีเวนต์นะครับเป็นอีเวนต์10 billion นะครับผมนะก็เป็นสีที่หาไม่ได้แล้วนะครับผมนะในตอนนี้นะถามว่าจะกลับมาอีกไหมอันนี้พี่ไม่ให้คำตอบเพราะว่ากูก็ไม่รู้นะครับผมนะว่ามันจะกลับมาหรือเปล่านะครับผมนะฮะแล้วก็เหมือนมีสีที่มัน rare ๆเลยนะครับผมนะที่แบ่งกันเป็นสัดส่วนเลยก็คือจะมีสี ไอตัวนี้ป่ะอันนี้สีอะไรวะอันนี้สีชมพูแบบอันใช่ไหมไม่ใช่อันนี้ผิดอันนี้นี่Snow White นะครับผมนะ Snow White แล้วก็ Winter Sky นะครับแล้วก็ Purest นะครับผมนะสามสีนี้เนี่ยนะครับจะเป็นสีที่เสียตังค์หรือว่าเสีย fragment ในการซื้อเนี่ยเยอะมากนะครับผมนะถือว่าเป็นสีที่ rare ส่วนสีนี้นะครับผมนะสีชมพูน่าจะเป็นสีประจำฮาโลวีนเนาะประมาณนั้นนะครับผมนะสองสีนี้เนี่ยก็รออีเวนต์ฮาโลวีนกับอีเวนต์10 billion ละกันนะครับสำหรับใครที่ขาดไปนะฮะก็มีประมาณนี้เนาะแล้วก็ส่วนสีที่แบบค่อนข้างที่จะเป็นแบบโคตรหายากเลยนะครับผมนะก็คืออันนี้หาได้ในเกมนะครับแต่ว่า2สีนี้เนี่ย พี่ไม่แน่ใจว่ามันหาได้ยังไงนะครับเพราะว่าหลังจากอัปเดตผลมังกรเข้ามามันก็มีมาให้เลยนะครับอันนี้ใครรู้ก็คอมเมนต์หน่อยละกันนะครับผมนะถามว่าหายากไหมก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่แต่พี่ก็จำไม่ได้แล้วว่ามันหามายังไงเนี่ยครับผมนะสำหรับ2สีนี้นะโอเคนะครับก็จบกันไปนะครับผมนะสำหรับสีฮาคิเกาะนะครับส่วนสีของมังกรนะครับผมนะฮะเมื่อก่อนเนี่ยอันนี้ต้องย้อนไทม์ไลน์ไปนิดหนึ่งนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเราจะเปลี่ยนสีมังกรเนี่ยมันจะมีห่วงนะครับอันนี้ถ้าพี่หาข้อมูลได้นะพี่ก็จะมีคลิปหรือไม่ก็จะมีรูปภาพมาให้ดูนะครับว่าการเปลี่ยนสีมังกรในสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นยังไงก็จะเป็นประมาณนี้เนาะถ้ามันมีนะถ้ามันไม่มีก็ไม่มีนะ <laughs> ครับผมนะพี่บุ๊กไปก่อนเลยว่าถ้ามีภาพประกอบก็น่าจะเอามาให้นะครับผมนะก็คือเมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็นการลอดห่วงแล้วก็มี mastery ในการปลดล็อกนั่นเองสมมติว่า mastery 100นะครับเราก็จะได้เป็นสีนี้200เป็นสีนี้300เป็นสีนี้400เป็นสีนี้อะไรประมาณนี้จนประมาณ600ตันนะครับก็จะเป็นสีดำนะครับอันนี้เลยนะฮะแต่ณปัจจุบันนะครับน่าจะใช้ mastery เหมือนเดิมนะครับในการปลดล็อกแล้วก็ใช้ผลไม้ในการ craft ถึงจะได้สีมานะครับก็ส่วนตัวพี่เองก็ craft ครบเลยนะครับเพราะว่า mastery ผลมังกรก็น่าจะ600ตันแล้วแหละนะครับส่วน2สี <laughs> พูดผิดเลยส่วน2สีสุดท้ายส่วน2สีส่วนถุยส่วน2สีสุดท้าย นะครับผมลิ้นพันหมดแล้วส่วน2สีสุดท้ายนี้นะครับอันนี้เหมือนว่าจะต้องทำ quest นะครับที่โลก3เท่านั้นนะก็คือเหมือนว่าเราจะต้องไปตีเขาเรียกว่าอะไรเกาะภูเขาไฟนะครับเก็บไข่มังกรนู่นนี่นั่นนะครับสุ่มสีนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมนะแล้วก็สุดท้ายก็เอามา craft นะครับผมนะนี่ขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดเยอะแล้วกันก็ถือว่าเป็นสีที่ค่อนข้างที่จะแหล่นะครับผมนะสำหรับ2สีนี้นี่นะฮะโอ้โหพูดไม่ชัดเลยนะครับเหมือนกันนะครับผมนะอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับก็คือใช้ mastery ในการปลดล็อกแล้วก็ เก็บผลไม้ในการ craft นั่นเองนะครับและ เดี๋ยว <laughs> ก็คือจะบอกว่ามันมีอีกสีหนึ่งนะครับโคตร rare เลยนะครับก็คือพลาดแล้วพลาดเลยนะครับผมนะสำหรับใครที่เป็นสายเติมนะครับอันนี้ก็น่าจะรู้ดีนะครับเพราะว่ามันเป็นสีทองนะครับก็ราคาในตอนนั้นก็ประมาณ 2,499 ป่ะหรือว่า 2,399 ประมาณ 2,500 แหละประมาณนั้นนะครับก็ได้เป็นสีนี้มานะครับถือว่าเป็นสีแรนะอันนี้มองว่าไม่น่าจะกลับมาแล้วนะครับผมนะฮะก็พี่ถือว่าโชคดีนะครับที่ซื้อมาได้นะ <laughs> เกือบไม่ทันนะครับวันนั้นก็คือรู้สึกว่าเติมโรบัคไปก็แบบมันเพิ่งเข้าอะไรประมาณนี้ก็คือเกือบไม่ทันนะครับเติมที่ไหนก็ที่เดิมเลย Bajodshop นะครับแนะนำว่าปลอดภัย 100% แน่นอนนะครับและต่อมาเนี่ยนะครับผมนะเป็น skin นะครับหรือว่าเป็นสีของผลนกนั่นเองนะครับผมนะพี่ก็มีครบเลยนะครับก็ค่อนข้างที่จะหายากนิดนึงนะฮะคือพี่พูดตรงว่าพี่ไม่ได้เอาผลไม้มา craft นะแต่ว่าพี่ใช้ในการปลดล็อกด้วยโรบัคนะครับผม <laughs> ถามว่ามาจากไหนนะครับผมนะก็รอเติมไม่เกิน5วันนะครับที่ Bajodshop เลยนะครับฝาก ID กับทางร้านไว้ไม่เกิน5วันได้โรบัคแน่นอนนะครับปลอดภัย 100% นะครับไม่ต้องห่วงว่าจะโดนแฮ็กโดนเกลือนโดนอะไรไม่มีนะครับผมนะไม่มีแน่นอนเลยนะครับอันนี้พี่รับประกันนะครับสำหรับ Bajodshop นะครับเอาล่ะนะครับผมนะก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตทำการรีวิวให้ดูนิดหนึ่งนะครับผมนะว่า สีต่างๆนี้มันเป็นยังไงนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยเห็นนะครับที่เชื่อว่ามังกรก็น่าจะเคยเห็นกันบ้างแล้วล่ะนะครับก็เดี๋ยวให้ดูเลยนะครับว่าไอ้ skill นี้ไม่ใช่ skill นี้กูเปลี่ยนแล้วนี่หว่า <laughs> นะฮะเดี๋ยวเขาจะทำการใส่ผล eagle ไปนะครับนี่ใช่เหลือ หมดไปแล้วนี่หว่าเอามันหมดไปแล้วนี่หว่านะครับ <laughs> คุณผู้ชม ตอนแรกมันจะอยู่ตรงนี้นะสำหรับสีฮาคิไม่ใช่สีฮาคิสีผล eagle นะครับแต่ตอนนี้คือเปลี่ยนไปแล้วเรียบร้อยนะครับคือช้าคืออดหมดเลยนะฮะหมดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวทำการให้ดูเลยว่าเวลาเรานี่นะครับผมนะสีโคตรเท่อะเป็นสีนกแก้วมาคอนะครับผมนะก็ประมาณนี้เนาะตีก็มีการเปลี่ยนสีด้วยอ่ะคุณผู้ชมดิ เหลืองแดงน้ำเงินนะครับก็จะประมาณนี้เนาะนี่โคตรเท่ ปิ้วโอ้โห เอาจริงผลมังกรไม่ได้เปลี่ยนสีขนาดนี้นะ <laughs> สีนกแก้วแม่งโคตรดีอ่ะดูดิ ปุ้งนี่นะครับผมก็ประมาณนี้เนาะเอ้ย อันนี้บ้าง ตุ้มโคตรสวยเลยนะครับผมนะเดี๋ยวไปดูสีมังกรกันบ้างดีกว่านะครับผลมังกรนะครับก็มีการเปลี่ยนสีด้วยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนสีเป็นสี cosmetic ก่อนนะครับ อ่ะสีนี้นะครับเอ้ย มันตามมาได้ยังไงวะนะครับสีนี้ก็ เหมือนจะมีใครหลายๆคนรีวิวไปแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวดูรีวิวอีกสักนิดนึงกันแล้วไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวพาไปดูนะครับก็เป็นสีที่ค่อนข้างที่จะเท่เลยนะฮะ เลือกสีมังกรนะครับ ปึ๊บ อ่ะโอเคนะครับแล้วก็เสริมนิดนึงนะครับสำหรับใครนะครับผมนะที่ต้องการจะ craft สีอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นมังกรผล eagle นะครับควรมีนะครับหรือว่าควรกินนะครับผมนะทางด้านของผลมังกรหรือว่าผล eagle นั้นอยู่ด้วยนะครับถ้าใครนะครับผมนะเป็นผลมังกรถาวร eagle ถาวรนะครับอันนี้คือไม่ต้องกินก็ได้นะครับใช้ผลมังกรอยู่ก็สามารถ craft eagle ได้เลยนะครับแต่ถ้าใครนะครับผมนะเป็นผลที่ไม่ถาวรนะครับก็คือแนะนำว่าให้กินนะครับแล้วก็เดินมาที่ตัวละครตัวนี้นะครับแล้วก็คุยเนี่ยเราจะสามารถ craft skin ได้หรือว่า craft สีได้นั่นเองนะครับผมอันนี้เสริมนิดนึงเนาะโอเคนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอ้ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บเต็มหลอดแปลงร่างครับ มา นี่โอ้ยเป็นสีชาเขียวนมสดว่ะคุณผู้ชมฮะสีเหมือนนมฮอกไกโดฮะโอ้โหโคตรเท่คุณผู้ชมสี skill เนี่ยไม่เปลี่ยนนะครับ skill ก็เป็นสีแดงดำนะครับประมาณนี้เนาะ โอเคมีแค่สีตัวละครที่เปลี่ยนไปนะครับประมาณนี้เนาะ ปึ๊บ ตามนี้แล้วกันนะครับ โอเคก็ตามนี้แหละ เราบินได้ไหมเนี่ยเราบินดูดิแล้วก็สีปีกก็เปลี่ยนไปด้วยนะครับผมนะก็ตามนี้เนาะที่มันเปลี่ยนไปนะครับเอาล่ะในคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมนะแล้วก็ได้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับเอาล่ะนะครับผมนะขอให้ทุกคนโชคดีนะครับผมนะในการฟาร์มสี skin ของผลอะไรไม่ใช่ผลขอให้ของสี skin ต่างๆนะครับผมนะทั้งหมดขอให้ได้ครบละกันนะครับผมนะเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายหยอบกูด
So you're still thinking.